สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 28 กันยายน 67 นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยหลังเกมคือการเก็บตกแล้วกันนะครับ เพราะว่า หลายๆคนน่าจะได้ดูแล้วก็หลายๆช่องน่าจะพูดไปเยอะแล้วนะครับ ก็มาทีหลังก็ ผมจะมาเก็บตกบทสัมภาษณ์แล้วกันนะครับสำหรับ หลังเกมนะที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไป 4-2 นะก็ตามคนในภาพครับคนยิงคนเดียวเหมา 4 ประตูนะครับผมแล้วก็ เป็นครึ่งแรกที่ผมว่า เป็นการถ้าเป็นมวยอะนะแลกหมัดกันมันมากเลยนะคู่เนี้ยนะครับแต่ว่า คือมันก็เผยจุดอ่อนของแต่ละ ของทั้งสองทีมเลยนะครับผมกับแท็กติกนะที่ใส่ลงไปในเฉพาะในครึ่งแรกนะเพราะว่าครึ่งหลังต่างคนต่างระมัดระวังตัวเล่น พยายามเล่นแบบรัดกุมนะแล้วก็แต่ไบรตันก็มีบางจุด นะครับผมที่แบบเชลซีเจาะได้แล้วแต่เชลซีทำไม่ได้ นะครับ ทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วแหละแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับแข่งเวลาดีนะ 3 ทุ่มตรงนะครับวันเสาร์ด้วยไม่ใช่วันอาทิตย์เนี่ยนะครับผม คือ หายใจไม่ค่อยทั่วท้องหรอกผมเชื่ออย่างนั้นนะไอ้ลูกที่บาเลบ้ายิง 2-3 อ่ะเห็นไหม <laughs> ที่ส่งกันหน้าประตูแล้วไปเสียบอลอ่ะเห็นไหมนั่นแหละนะครับก็คงจะกดดันไปนิดนึงนะตอนที่ไล่มา 3-2 แต่ว่า มันใจชื้นแล้วแบบใจฟูมากๆตอนที่ โคล พาลเมอร์ส่งบอลเข้าก้นตาข่ายในลูกที่4นะก่อนจบครึ่งแรกนะครับก็ ถือว่าเป็นการประสานงานนะ เหมือนเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วกันในเกมนี้ที่แบบ คนอื่นเขามองไม่เห็นนะก็คือไอ้เรื่องซานโชกับพาลเมอร์มันเล่นเชื่อมกันนะ link up กันอะไรประมาณนี้ซะ พาลเมอร์ขยับเนี่ยซานโชส่งเลยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ซานโชเป็นปีกที่แบบพยายามเล่นกับเพื่อนไม่ค่อยหวงบอลมากเกินไปประมาณนั้นครับ เหมือนคือตัวเขาเองอ่ะตอนที่เล่นกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คือเป็นนักเตะที่แบบสร้างสรรค์อยู่แล้วด้วยไง นะครับผมคือแบบ เอาง่ายๆคือตอนนี้ที่เขาดีกว่าปีกเชลซีที่มีอยู่ตอนนี้นะครับคือเรื่องจังหวะจ่ายเลือกจังหวะที่จะจ่ายได้ถูกที่ถูกเวลาแล้วกันเอาพูดคำนี้แล้วกัน เขาใช้ตรงนี้ได้ดีกว่านักเตะตำแหน่งปีกของเชลซีทุกคนต้องพูดตรงนี้ครับ ตัดสินใจดีกว่าเพราะคนอื่นเนี่ยบางทีจ่ายไม่ถูกจังหวะไง คุณก็เห็นนะก็คือฝั่งขวาฝั่งนู้นนะใครไม่รู้นะนั่นแหละ ทุกอย่างมันดูดีหมดแหละอย่างที่หลายๆคนก็พูดนะมาดูเก้คือรู้สึกจะดีมากเลยนะ ในการลำเลียงหรืออะไรต่างๆแต่ สุดท้ายจุดชี้ขาดคือการไอ้นี่ไงจังหวะสุดท้ายของ การเล่นตอนนั้นเพนั้นนะ ยังทำได้ไม่ดีพอการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ย นะครับก็เลยแบบ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ต้องไปปรับกันเยอะเลย ถึงแม้เกมนี้มันจะ perfect สำหรับโคพาลเมอร์นะ หรือแฟนเชลซีก็ตามที่เข้ามารับชมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ แต่ เอนโซมาเลสกาเขาก็ต้องเห็นอะไรบางอย่างนะครับเรื่องเกมรับเลยนะวันเนี้ยเกมรับเป็นการบ้านชิ้นโตๆเลยนะแบบคำโตมากอะคำถามใหญ่มากเลยสำหรับกองหลัง ว่า ตกลงแล้วเนี่ยคนที่จะเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กับรีวายโควิลมันคือใคร จะเป็นโทซิน หรือจะเป็นดีซาซี่หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ คือวันนี้มันแสดงเห็นแบบเกมรับมัน ไม่ คือจะผมมองอย่างนี้แล้วกันจะโทษเกมรับมากก็ไม่ได้นะ วันนี้คุณสังเกตเห็นไหม ไอ้บาเลบ้าเนี่ยเล่นแบบเผากองกลางเชลซีอย่างไคเซโดกับเอนโซจนหมดท่าเลย คุณไม่ได้ดูกันตรงนั้นไงคือแบบ จังหวะพลิกบอลจังหวะแบบ เลือกที่จะเล่นอ่ะ มันทำให้แดนกลางวันนี้ไบรตันอ่ะ มันแบบ smooth มากเลยของเขาอ่ะ การลากพาบอลไปของแค่บาเลบ้าคนเดียวอ่ะ พอเขาแกะ press คือเขาหนีกลุ่มนักเตะเชลซีที่เข้าไป press เขาได้แล้วเห็นไหมหลุดเป็นแผงมันทำให้ถึงกองหลังทันทีเลยอ่ะ วันนี้ที่ผมสังเกตผมดูตรงนี้เลย คนอื่นเขาก็จะบอกว่าเนี่ยไกเซโดเอนโซอะไรต่างๆคือเล่นมันก็คือ tempo หรือจังหวะของเกมอะไรต่างๆแต่คุณครับ หน้าที่คุณคืออะไร เห็นไหม ผมก็เลยคิดทบทวนแล้วกันว่าแบ่งเป็น 50-50 ก็แล้วกันคือรับผิดชอบไปทั้งโค้ชและก็นักเตะโค้ชสั่งให้เล่นอย่างนั้นเนี่ยแล้วนักเตะมันเลยทำตามอย่างนั้น แต่นักเตะมันทำได้ไม่ดีพอแค่นั้นเอง จะตัดเกมพยายามเห็นไหมพยายามตัดแต่บาเลบ้าพยายามเอาชนะไกเซโดตลอดเลยเห็นไหม ตัวเขาหนากว่าใหญ่กว่า ขายาวกว่า ไอ้นักเตะคนเนี้ยถ้าผมว่าถ้าขัดเกลาอีกหน่อยนะน่าจะเก่งนะ ในส่วนตัวนะส่วนตัว น่าจะเก่งนะไปเล่นทีมกลางๆได้ดีเลยแหละแบบไปเล่นลีกใหญ่อะสมมติทีมที่แบบ คล้ายๆแบบไปเล่น UCL สักหน่อยอะไรเงี้ย พัฒนาได้นะ แบบพัฒนาทัศนคติกับการเล่นเกมรับอะไรประมาณนี้เข้าใจไหมแต่การไปกับบอลการครองบอลอะไรเก็บบอลไว้กับตัวเนี่ย โอเคแล้ว นะครับ คือ ไม่ได้อยากจะให้เชลซีไปเอานะเพราะว่าเอานักเตะไบรตันมามัน คือเหมือนเป็นสโมสรลูกของเชลซีไปแล้วอ่ะเหมือนแบบ multi club ไปแล้วอ่ะ เพราะว่าคุณถึงกระทั่งว่าคุณดึงทั้งโค้ช ทีมงาน นะครับ ของไบรตันและนักเตะไบรตันอีก ยังดีนะที่ไปดึงผอ.กีฬาเข้ามา แล้วก็ซื้อสโมสรเขายังขาดอยู่แค่นั้นใช่ไหม สำหรับไบรตันเนี่ย มันก็เป็นเหมือนทีมพี่น้องของเชลซีเลย วันนี้วิธีการเล่นเขาก็คล้ายๆเรานะ มันไม่ใช่ว่าต่างกันเลยนะวันนี้ ไม่ต่างกันมาก การขยับการจ่ายบอลเลือกที่จะจ่ายอะไรแต่หลังเขาดันสูงมากเท่านั้นเอง โค้ชอย่างฟาเบียนฮัสเซเลอร์อะไรนั่นนะที่อาจจะออกเสียงผิดหรือออกเสียงยากนิดนึงแล้วกันนะขออภัยแล้วกันถ้ามันผิดนะครับ นั่นแหละ แนวรับเขาขึ้นสูงเขาดันสูงมาก มันทำให้เชลซีมีพื้นที่เห็นไหมครึ่งแรกเนี่ยล้ำหน้าไม่รู้กี่รอบ เห็นไหม ดันสูงมาก มีจังหวะหนึ่งที่เช็คไลน์อ่ะที่ยิงเข้าไปแล้วแต่ว่าเช็คไลน์ เห็นไหม กลายเป็นว่าแบบ จุดเล็กๆตรงนี้แหละที่เชลซีใช้เป็นประโยชน์แล้วก็ความผิดพลาดของทั้งสองทีม แต่ว่าเชลซีพลาดน้อยกว่าไงเข้าใจไหม มันพลาด2ครั้งจากซานเชสตรงนั้นแล้ว แต่ก็กลับมาแบบเซฟได้บ้างอะไรบ้างแต่ทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่าแบบ ซานเชสมันชอบจะมีจังหวะแจกแบบเนี้ย นะครับ ผมก็เลยคิดว่านะ นักเตะตัวสำรองเชลซีอ่ะรอครับ อดทนนิดนึง หลายคนคิดไปแล้วนะว่า ฤดูกาลหน้า ถ้าสมมุตินะซัมเมอร์หน้า ซีซั่นเนี่ย เอ็นคุนคูไม่ค่อยได้ลงสนามมากเท่าที่ควร เขามองกันไปถึงนู่นซัมเมอร์หน้าเลยครับ 2025 เอ็นคุนคูจะย้ายทีม ดอกจันด้วยนะครับวงเล็บกรณีได้โอซิมเฮนเข้ามา ได้โอซิมเฮนเข้ามา เขามองกันถึง ระดับนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณจะเสียดายประโยชน์เขาเอง ผมพูดตรงนี้แหละ ถ้าปล่อยเองคุณครูไปนะ คุณจะเสียดายประโยชน์เขาเอง ต่อให้เรามีโคพาวเมอร์ณวันนี้นะครับแต่ว่า คือคุณไม่ใช่แบบว่า คุณจะไม่เห็นความสำคัญนักเตะตัวสำรองเราบ้างเลย คุณไม่ได้เล่น บอลถ้วยในประเทศเหมือนตอนปีโปเชตติโน่นะเว้ย ที่เล่นกันแค่3ถ้วยคาราบาว FA พรีเมียร์ลีกอะ คุณจำได้ไหมผมพูดทุกครั้งต้นฤดูกาลคุณอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมมีสโมสรโลกปีหน้า คุณอย่าลืมจุดนี้ เดี๋ยวซิตี้จะมีปัญหาภายหลังคอยดูนะครับขาดโรดี้แค่ตัวเดียวตัวนี้แหละเนี่ยตำแหน่งนี้แหละ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูแล้วกันว่าแมนซิตี้จะมีปัญหายังไง เพราะที่ผ่านมาเนี่ยตัวหลักเป็นเสาหลักของบ้านแมนซิตี้ของทีมแมนซิตี้11ผู้เล่นตัวจริงเลยนะ ผมพูดเลยคือโรดี้ครับ ถ้าเสาหลังนี้พังนะ ซิตี้ก็จะไม่ค่อยเป็นกระบวนเวลาเล่นอ่ะ กุนโดกันคือเขาไม่เหมือน 2-3 ปีก่อนแล้วอ่ะระดับการเล่นของเขาอ่ะสำหรับอีคายกุนโดกันอ่ะมันไม่ถึงระดับนั้นแล้วอ่ะ มันคนระดับแล้วครับ แบร์นาร์โดซิลวาอายุมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้มันก็จะมีแบบอย่างพวกฟิลโฟเดนใช่ไหม เจเรมี่ดูกูฮาแลนด์อะไรพวกนี้ใช่ไหมที่แบบจะเป็นตัวหลักในเกมรุกแต่ว่า ไอ้เรื่องการคุมเกมอะตรงกลางเขาอะ มันทำให้เป๊ปหาคนอยู่ไง ต่อให้แบบทำเป็นผู้สัมภาษณ์ว่าขาดโรดี้แล้วไม่เป็นไร แต่เพื่อนคอยดูแล้วกัน ระยะยาว ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเห็นไหมเกมหัวค่ำก็เสมอนิวคาสเซิลไปแล้วเสียท่าซะอย่างนั้นในการเสียจุดโทษให้กับนิวคาสเซิลเห็นไหม แล้วพอยิ่งบุกก็ทำไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะเดี๋ยวรูปเกมเนี่ยก็เพื่อนๆน่าจะได้รู้กันแล้วว่าครึ่งแรกเนี่ยมันมีอะไรให้พูดเยอะมาก แต่ครึ่งหลังเนี่ย ครึ่งหลังก็มีพูดตรงที่ว่าเชลซีมีโอกาสแต่มันทำไม่ได้เลยอ่ะ เห็นไหมขนาดโคพาลเมอร์ยังทำไม่ได้เลยครึ่งหลัง คือเจ้าตัวคงจะยิงด้วยซ้ายที่แบบดีที่สุดแล้วการยิงประตูนะด้วยซ้ายเนี่ยสงสัยจะดีที่สุดแล้วยิงด้วยขวาเนี่ยมันเหมือนแบบ คือแบบคล้ายๆเหมือนแบบ เอาไว้แค่แบบ ครอบครองบอลแล้วกันจับบอล first touch อะไรประมาณนี้พอแต่ถ้าเรื่องยิงประตูบางทีเหมือนเขาไม่ถนัดอ่ะ คงต้องไปฝึกแล้วมั้ง นะครับถ้าจะอยากจะเก่งกว่านี้นะผมคือ การเป็น world class ละกัน ลักษณะหรือ คุณลักษณะอย่างหนึ่งที่นักเตะ world class มันมีก็คือ พอมีโอกาสอันน้อยนิด เสี้ยววินาทีเขาเปลี่ยนเป็นประตูได้ ถ้าโคพาลเมอร์ข้ามกำแพงนั้นไม่ได้นะไม่อย่าว่าแต่ตำนานพรีเมียร์ลีกเลยครับมันจะขึ้นไป world class เลย มันจะระดับ world class ในอายุน้อยๆอย่างนี้แหละ มันก็จะได้เหมือนเอ็มบัปเป้ไงเห็นไหม ดูตัวอย่างไว้ครับเอ็มบัปเป้อย่างเงี้ยเห็นไหม คือถ้าโคพาลเมอร์ก้าวข้ามตรงนั้นไม่ได้นะ สิ่งที่เหลือความสำเร็จหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะดูเหมือนง่ายไปหมดเขาจะทำอะไรเขาจะคิดอะไรมันจะดูง่ายมาก นะครับผมก็ กลายเป็นนักเตะประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกไปเลยนะที่ยิง4ประตูในเกม ในครึ่งแรกอย่างเดียวนะเพราะว่าพอผมไปดูในเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกเนี่ยคือคนยิง4ประตูก็จริงแต่แบบเขายิงครึ่งหลังถ้าเป็นส่วนมากแล้วกัน หรือว่ายิง4ประตูครึ่งแรกลูกนึงแล้วครึ่งหลัง3ลูกอย่างนี้ว่าไป แต่แบบคนที่ยิงครึ่งเดียวเนี่ย4ลูกเลยอ่ะ กลายเป็นโคพาลเมอร์นะครับคนแรกในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกเลย นะครับ ก็น่าชื่นชมเขาเลยนะผมดูที่ว่า สถานการณ์ต่างๆถ้าแบบ อย่างเงี้ย ทีมเจอสถานการณ์อะไรแบบนี้เราแบบเขาพลิกวิกฤตตรงนั้นเป็นทำให้เชลซีมีความได้เปรียบขึ้นได้เนี่ย โอเคเลย เริ่มที่จะก้าวไปสู่ World Class แล้วตอนนี้มันแทบจะ A Class หรือเป็นนักเตะหัวแถวของพรีเมียร์ลีกแล้ว แต่ในระดับยุโรปเนี่ยเขาต้องพิสูจน์ไงเพราะว่าเชลซียังไม่ได้เล่น UCL ลองเขาทำแบบนี้ใน UCL เนี่ยครับ World Class มันก็ ไม่อยู่ไกลเกินเอื้อมเลยในการเป็น World Class ในสีเสื้อเชลซีด้วย แบบเอเดน อาซาร์อย่างนั้นเห็นไหมนั่นแหละไม่ต่างกันแล้วครับทีเนี้ย นะก็โอเคครับเดี๋ยว หลังเกมแล้วกันนะบทสัมภาษณ์มาเลสกาเขาพูดอะไรไปบ้างนะครับผมก็เอามาจาก BBC อะนะครับผมก็ให้สัมภาษณ์ BBC เพราะว่า คงสัมภาษณ์ทั้งเว็บไซต์เชลซีด้วยแล้วก็อะไรด้วยนะครับผมก็เอาของ BBC มาแล้วกัน นะครับผม มาเลสกาเขาบอกว่าก็เป็นเกมที่ดีครับ ถึงแม้ในบางเกมในบางช่วงเนี่ยเรา อาจจะเล่นได้ไม่ค่อยดีนะแต่ว่าทีมจำเป็นต้อง เรียนรู้นะครับผมต่อไปก็คือปรับปรุงแหละนะผมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกๆเกมที่เชลซีเจอ นะครับผมแล้วก็ พูดถึงโคพาลเมอร์นะเขาก็บอกว่าอย่างที่บอกครับก็คือเขารู้จักกันมาอยู่แล้วนะผมก็เคยร่วมงานกันที่ซิตี้แหละ ตอนที่โคพาลเมอร์เป็น เยาวชน U23 อ่ะนะครับผมชุดนั้นแหละชุด ไอ้มีพวก น่าจะทันโฟเดนใช่ไหมพาลเมอร์โฟเดนน่าจะอยู่ด้วยกันแหละมั้งชุดนั้นนะครับแล้วก็ลาเวียก็น่าจะอยู่ในแก๊งเดียวกันนั่นแหละนะครับผม ก็คือ เขาบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดตอนเนี้ยคือ ก็เป็นแบบ คล้ายๆแบบ สิ่งที่คิดว่าดีที่สุดก็คือการปฏิบัติตัวของเขาอะการเป็นมนุษย์คนหนึ่งเป็นคนคนหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ คือสิ่งนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรจากเขาเลยนะครับผมด้วยความแบบเนี่ยเป็นนักเตะแบบเนี้ยนะครับผมและนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขานะครับผม คือ ถึงแม้เขาจะเป็นนักเตะคนหนึ่งหรือพอออกนอกสนามก็เป็น คนธรรมดาคนนึงนี่แหละแต่ว่า พอเขาลงสนามเนี่ยมันก็ไม่ทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับผมมันก็เหมือนเดิมอ่ะเขาก็ยังคนเป็นคนเดิมอ่ะ โคพาลเมอร์นะครับผมแล้วก็ เรื่องโฟกัสทีมนะครับถึงมาเลสกาถึงแม้ผลสกอร์มันจะออกมาโอเคแหละนะครับผมแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันยังข้อบกพร่องเยอะเหมือนกันนะเรามองข้ามไม่ได้นะครับในระหว่างฤดูกาลเนี่ยมันไม่ควรที่จะต้องเกิดขึ้นนะครับผมก็คือเรื่องพัฒนาทีม นะครับผมเขามองพัฒนาทีม อยู่สูงกว่าผลงานผลงานมันออกมาก็คือตัวแปรตามแต่ตัวแปรต้น ก็คือเหมือนว่า เป็น เรื่อง progress อะความก้าวหน้าของทีมอะว่าพัฒนาการไปถึงไหนอะไรอย่างนี้เพราะว่าเราคาดหวังว่า เราอยากจะให้นักเตะของเราเนี่ย เล่นได้ดีกว่าทีมอื่นประมาณนี้ เล่นได้ดีกว่าแบบให้มันดีกว่าทีมอื่นอะ เหมือนทูเคิลใช่ไหมที่เคยพูดบอกว่า จะให้เชลซีเนี่ยเป็นทีมที่ใครไม่อยากเจอประมาณนั้นน่ะ น่าจะเป็นทูเคิลนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เคยพูดทูเคิลเขาเคยพูดเอาไว้นะครับ ต่อไปก็ เขาพูดเกี่ยวกับ ชัยชนะนัดนี้นะครับผมเขาบอกว่าก็เป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมแหละเราน่าจะทำได้ดีนะในบางช่วงของเกมแต่โดยรวมเนี่ยก็สมควรได้รับชัยชนะและนี่คือเกมที่ต้องเรียนรู้เพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้นโดยรวมแล้วเป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมนะครับก็ เป็นวันที่ดีสำหรับแฟนบอลด้วยเหมือนกันนะครับผมนะที่เข้ามาชมสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วก็เป็นเกมแรกที่ อย่างเป็นทางการนะเกมทางการที่มาเรสกาเก็บชัยชนะในบ้านได้นะครับผมนะก็เดี๋ยวนัดต่อไปเนี่ยต้องเล่นคอนเฟอเรนซ์แล้วก็เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก่อนที่จะเบรกทีมชาตินะครับในเดือนตุลาคมนะครับก็ประมาณนี้นะก็สัมภาษณ์ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูรายชื่อครับ ไล่เรียงนะลูกแรกนะครับผมก็โคพาลเมอร์ยิงนาทีเท่าไหร่บ้างนะเดี๋ยว เปิดมานี่ก็ไอ้ ลัตเตอร์ยิงก่อนนะของไบรตันนะไอ้ที่หม่งปะทะกันนะคือคว้าบอลไม่โดนใช่ไหมนะครับผมแล้วก็ได้หม่งแล้วเข้า เสาแรกเข้าไป โคพาลเมอร์มายิงนาที11ใช่ไหมจากการแอสซิสต์ของนิโคลัสแจ็กสันนะครับผมหลุดไปยิงไปนะครับผมตีเสมอ 1-1 แล้วก็มาได้จุดโทษนะที่เจดอนซานโช ผมไม่แน่ใจว่าชิ่งกับเอนโซหรือเปล่านะนอกกรอบอะแล้วก็ชิ่งกันแล้วก็แบบซานโชโดนแซนด์วิชในกรอบเขตโทษนะครับก็คือแบบมีทั้งดึงแล้วก็เบียด นะครับผมแล้วก็ล้มลงไปก็โคพาเมอร์รับหน้าที่สังหารไม่พลาดนะครับแล้วก็ ลูก3นี่เป็นฟรีคิกนะโอ้โหยิงซะแบบหมดจดเลยนะส่งลูกเข้าประกวดประจำเดือนนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับลูกยิงนะ แล้วก็ บาเลบ้ามายิงใช่ไหมคาร์ลอสบาเลบ้ามายิง ตีตื้นมา 2-3 เล่นกันหน้าโกอะไรครับ จ่ายพลาดตั้งใจจะจ่ายให้ตรงไกเซโดแต่ไกเซโดไม่ได้อยู่ในจุดนั้น กลายเป็นว่าบาเลบ้าตัดบอลได้แล้วก็ยิงแบบมันเท้าอ่ะยิงแบบเต็มๆเลยอ่ะเข้าไป 2-3 แล้วก็ ให้หลังแป๊บหนึ่งนะซานโชก็แอสซิสต์ให้โคพาลเมอร์นะครับผมยิงเข้าไปคือ เป็นการตัดสินใจของเขาแหละนะครับผมคือเห็นโคพาลเมอร์ขยับวิ่งแบบสลับฟันปลาเข้าใจไหมวิ่งไปอีกทางอ่ะ วิ่งอีกคนนึงวิ่งไปขวาอีกคนวิ่งตัดกันวิ่งซ้ายอะไรเงี้ยคือซานโชแทงไปช่องนั้นโคพาลเมอร์ยิงแบบไม่จับเลยนะยิงยากนะครับมุมเนี้ยมุมเสาแรกเนี่ยยิงยัดเข้าไปเลยครับไม่จับเลยนะเป็น 4-2 ก็ ทั้งเกมเนี่ยความที่แบบความตื่นเต้นมันอยู่ที่หลังครึ่งแรกหมดเลย ส่วนครึ่งหลังนี่เล่นกันแบบ คือ โอกาสมี ตามจริงน่าจะได้มากกว่า4ด้วยซ้ำ มันต้องได้สัก2ลูกอ่ะ มันต้องได้สัก2ลูกถ้าที่ผมดูโอกาสนะแต่ว่า มันทำไม่ได้ ก็ปล่อยผ่านไปก็ได้ไม่เป็นไร คือสุดท้ายแล้ว Final Mission เราก็คือชนะ นะครับผมบอกเลยไงว่า4นัดที่เล่นในบ้านมันต้องชนะทั้งหมดทำให้ได้ ครับผมเพื่อรักษาโมเมนตัมไว้นะก็ตอนนี้ตาม จ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลนะครับผมที่เพิ่งชนะไปนะ ตามอยู่2คะแนนป่ะน่าจะ2คะแนนเพราะว่าถ้าลิเวอร์พูลชนะมันจะไป15นะครับเชลซีนี่13ใช่ไหม ซิตี้อาร์เซนอลน่ะเท่ากัน14เราอยู่ top four ใช่ไหมเพราะว่าวิลล่ายังไม่เล่นเล่นพรุ่งนี้ ก็ประมาณนี้นะ ดูรายชื่อนะครับก็ตามคาดแหละนะผมก็กุสโตลงแบ็คขวาใช่ไหมนะโกซานเชสนะก็ แบ็คซ้ายคูคูเรย่าวันนี้แนวรับเนี่ยคูคูเรย่าดูดีสุดแล้ว คือแบบเอาอยู่อ่ะ มันมีคนที่เติมขึ้นมาอะไรเงี้ยของไบรตันอะไรเงี้ยก็คือเอาอยู่แล้วกัน เพราะว่าวันนี้มิโตมะกับกุสโตดวลกันเนี่ยมันแบบ เหมือนมิโตมะชนะเหลื่อมๆบางจังหวะ บางจังหวะ แต่ว่าแบบไม่ได้ถือว่าแบบมาโลกุสโตเสียหมาเลยไม่ใช่แบบโดนหลอกซะพาทัวร์ซะเสียไม่ใช่ไหมไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่แหละเอนโซกับไกเซโดวันเนี้ย หลุดบ่อยวันเนี้ยนะครับผมพยายามแย่งบอลแต่ แย่งเขาไม่ได้แบบพยายามแหละพยายามแต่ว่า มันตัดเกมช่วงที่ไบรตันขึ้นเกมแดนกลางขึ้นมาแต่ว่าพอเข้าเขตเราอะเข้าแดนของเชลซีเชลซีหยุดไม่ค่อยได้มักจะ ไปหยุดกันในกรอบเขตโทษหรือหน้ากรอบเขตโทษของเชลซีจะหยุดจังหวะตรงนั้นแหละ นะครับผมก็เลยเนี่ยต้องไปปรับกันนะครับคือการยืนตำแหน่ง ความเข้าใจการไปแย่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าแย่งไม่ได้ก็คุมเชิงก็ได้ครับถอยลงมาคุมโซนก็ได้ไม่ต้องแบบไปพอเจอตัวตัวกูก็แบบกระหายเหลือเกินกูจะแย่งบอลกับเท้าจากมึงให้ได้ละไม่ต้องก็ได้ครับ นะครับผมเล่นใช้มันสมองนิดนึงก็ได้ครับต้องพูดคำนี้แล้วกันนะใช้มันสมองนิดนึง นะ ไม่ใช่แบบจะอะไรก็แบบคอนเนอร์กาลาเกอร์เข้าสิงที่แบบจะวิ่ง press ทั้งวันอย่างนั้นไม่ใช่ครับ มันเสียพลังงานไปเปล่าๆนะครับ แล้วก็ แนวรุกนะ ซานโชวันนี้คือแบบ assist 2ลูกนี่แบบ ก็ เดี๋ยวนะมันมี คือ assist ลูกหนึ่ง assist ลูกหนึ่งแต่ว่าไอ้ลูกเรียกลูกจุดโทษได้ก็คือลูกหนึ่งใช่ไหม แต่โดยรวมเนี่ยวันนี้ ไม่ค่อยมีจังหวะที่แบบว่า link up เล่นสวยๆอ่ะเข้าใจปะไม่เหมือนตอนที่เจอกับเวสต์แฮมที่แบบ ยังพอมีจังหวะที่ link up กับเพื่อนได้กับคูคูเรย่าแต่ว่าวันเนี้ย เล่นไม่ได้เลยครับวันนี้แทบจะไม่ค่อยได้เชื่อมอะไรกับใครเท่าไหร่ มากเท่าที่ควรแล้วกันนะผมแล้วก็โคพาลเมอร์ไม่ต้องพูดถึงนะขึ้นหิ้งไปนะครับ4ลูก10คะแนนไปเลยเต็มๆแล้วก็มาดูเอเก้ทุกอย่างดีหมดอย่างที่ผมบอกในช่วงต้นคลิปก็คือแต่ว่าการตัดสินใจจังหวะสุดท้ายอย่างเดียว ไม่เฉียบขาด ไม่ละเอียดพอแล้วกันครับ แล้วก็แจ็คสัน จากเป็นพระเอกวันนี้ กลายเป็นไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้เลยทีนี้นะ moonwalk ไม่ออกแล้วกันต้องพูดคำนี้ moonwalk ไม่ออก แจ็คสันนะถึงแม้จะมี assist ไปลูกหนึ่งนะไอโควาเมื่อยิงตีเสมอแต่ว่าแบบ โอ้โหวันนี้ ครึ่งหลังนี่โยนทิ้งโอกาสไป2ครั้งเลยมั้ง จะเลยนะ โยนทิ้งไปเฉยเลยนะครับผมตัวสำรองวันนี้เนี่ยเปลี่ยน5คนครบเลยนะก็เนโต้แทนมาดูเก้เวก้าแทนคูคูเรยาที่ เจ้าตัวมีใบเหลืองติดตัวอยู่นะครับ แล้วก็มูดิกแทนซานโชนะครับผมเอ็นคุณคูแทนแจ็คสันแล้วก็ลาเวียลงมาแทนเอนโซเฟรนันเดสนะครับผมก็ ทดเวลา 5-6 นาทีได้มั้งนะเพราะว่าครึ่งแรกทดนาน8นาทีอ่ะนะครับผมแต่ว่าครึ่งหลังน่าจะไม่นานมั้ง5หรือ6นาทีประมาณนี้นะครับก็ จบเกมไปก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็เปลี่ยนตัวมานี้นะสลับสำรอง5คนที่ลงมานะครับผม เห็นไหมเห็นสถิติไหมครับ ของบอลน้อยกว่าไบรตันโอกาสยิงเท่ากันแต่เชลซีเข้ากรอบมากกว่าเกือบครึ่งนะเกือบครึ่ง สัมผัสบอลไปเห็นไหม572 ครั้งเองครับ ผ่านบอล376 ครั้ง แท็กเกิล22 ครั้งเคลียร์บอลไป17เตะมุมไป8ล้ำหน้าไป6ใบเหลือง3ใบก็คือเอนโซคูคูเรยาแล้วก็เวสลีย์โฟฟาน่าเสียฟาวไป11 ครั้ง เป็นเกมแรกนะที่มาเลสกาคุมเชลซีที่ครองบอลน้อยกว่า นะครับ คือที่เห็นในสถิติในเกมลีกนะในเกมลีก ครองบอลน้อย ถึงบอกครับเกมวันเนี้ย สกอร์เป็นใจแต่ว่ารูปเกมหรืออะไรต่างๆมันยังขัดใจยังรายละเอียดอะไรที่แบบยังไม่ละเอียดกันเท่าที่ควรอ่ะประมาณนี้ นะครับผมก็ อ่ะมันผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูคอนเฟอเรนซ์อีกที สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเกมกับไบรตันจะเกิดหรือเปล่าแค่นั้นเลยครับมองแค่นั้นแล้วก็ นี่เป็นโอกาสสำคัญแล้วครับ ใน บรรดานักเตะตัวสำรอง ทำคอนเฟอเรนซ์ให้ดีครับ มันจะไปทำให้ วันที่เจอกับ Nottingham Forest สุดสัปดาห์หน้าเนี่ย ทำให้มาเลสกาคิดหนักละกันนะครับผมยังไงก็ประมาณนี้นะสำหรับ หลังเกมแล้วก็คือ เป็นวันของโคพาลเมอร์ day ไปแล้วกันนะสำหรับในเกมนี้ที่เชลซีเปิดบ้านชนะ ยังไงก่อนจากไปนะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้สำหรับวันนี้ในช่วง After the Match Game Premier League ก็ที่เชลซีนะเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไป4-2 ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ